มาเลยพี่จังหวะนี้
<laughs> โกไลเดอร์
มาพี่กดไรเดอร์ ไรเดอร์
โอ้
โอ้ย
มาม่าไปละ มาม่าไปละ
ไงล่ะตาย
สวัสดีครับอยู่กับ PojzPlaza ในเกม gtav Online นะครับ แม่วันนี้เปิดคลิปมาตีกันอย่างเมามัน แก๊ง biker เล่น10ล้อมันก่อน10ล้อก็ไม่เว้น นะฮะอันนี้เป็นท่าตีเวลาขับมอไซค์นะครับ สังเกตว่าเราจะได้ท่านี้มาตั้งแต่ตอน patch Biker อัปเดตนะครับก็จะมีท่านี้ขึ้นมาสามารถรัวอาวุธตอน ขี่มอไซค์ได้นะครับจะตีเดี่ยวหรือตีคู่กับเพื่อนก็ได้นะฮะ วันนี้นี่ผมจะมาทดสอบอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาท่าตีเนี้ย ไประเบิดรถดูนะครับไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหนแต่เท่าที่เคยตีเล่นในคลิปต่างๆนะฮะรู้สึกว่าถ้าตีไปรัวๆนี่รถก็พังได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองแบบว่ากับรถหุ้มเกราะแต่ละคันนะเดี๋ยวมาดูว่าไอ้เจ้าอาวุธประชิดตัวของเราเนี่ยมันจะ แรงขนาดไหนนะครับทำลายรถได้จริงหรือเปล่า ตำรวจเฮ้ยเบนตำรวจ เล่นมันเล่นมัน เล่นมัน <laughs> ไปจอดเว้ย เดี๋ยว อ้าวไม่ใช่จอดกู
ตำรวจฆ่าประชาชน
<laughs> จะจอดไว้จะจอดไว้ <laughs> ไอ้ไปขับหนี ไม่กล้าดีกว่าตำรวจ แม่ มันมาแล้ววะ มันมาแล้วมาแล้ว ลงไปดิเก่งจริงลงไปดิ ไม่ลงเว้ยเฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> แม่เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกัน <laughs> ผิดคิวผิดคิวเอาไว้ คันแรกฮะเดี๋ยวเราลองกับรถหุ้มเกราะราคาถูกในเกมกันก่อนนะฮะคุรุมะ มาบึดจำบึด
นี่นะของเพียง
รวมด้วยช่วยกันหน่อย
รถคันนี้คุ้นๆนะพี่
ไอ้นี่มัน คุรุมะขาวในตำนานนี่หว่า
รถของใครสักคน
นะเดี๋ยวลองดู มันเว้ยตียี้รัวเลย
นิ้วหงิกนะพี่
มันน่าจะแบบว่า มีท่าไม้ตายนะเว้ยรัวยิกกว่านี้
เลยยิก
แบบโดนยิงแล้วติดเดียวโต้เนี่ยพี่
เออพี่รถโยกรถโยก
รัวยิก จะไปรถประโยค
รถ
ที่เมื่อกี้
ทำไมคนมันทำอะไรวะ
ซัดยาวซัดยาว
เล่นฟันครับ ฟันคอเลย
ซัดยาว เอาให้พังวันนี้ เอ้ย
แล้วพี่ดูชุดสองคนข้างหน้าพี่ดิ
โคตรเก๋
มันมีเอี้ยวตัวได้มาตีหรือมาทำอะไรวะเนี่ย
เล่นอะไร
พังไหมวันนี้
เล่นอะไรกันเนี่ย
ไฟฉายผมน่าจะพังนะพี่ ใช้ไฟฉายตี
<laughs> มันต้องไอ้ดีเว้ยปัจแจ
แจผมจะเละละ แจจะเละละ
นี่น่าจะโหดสุด
ไปฉายจะพัง
เอ้า
ฉายไฟฉาย
เอาไอ้โจ้
วะ
<laughs> ไอ้โจ้เป็นอะไรเป็นลมเหรอ
เฮ้ยรถโยกรถโยก
รถโยกได้เว้ย
เฮ้ยโยกมาโยก
โยกได้เว้ย
จริงเปล่าวะเนี่ย
เอาเว้ยบึดจำบึดบึดจำบึด
จำพูดด้วยพี่ปึ๊บ
กายแล้ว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 
ใกล้แล้วขวานใกล้พังแล้ว
ไฟฉายใกล้พังแล้ว
ไอ้โจ้เองไม่ไปซ้อนเพื่อน
แกใกล้พังแล้ว
ใกล้แล้วเว้ยขวานใกล้แล้วขวานใกล้พังแล้ว รถไม่พังรู้สึกขวานจะใกล้พัง
ขวาไม่เท่าไหร่ ไฟฉายผมนี่เลนหลุดแล้วพี่
แจผมเละแล้วเนี่ยพี่
พังไหม พังไหม
เอาเจ้า
ไอ้โจ้
โอ้
ไอ้โจ้
ไม่ได้มาแชร์แล้ว
เหมือนมันเหวอไอ้โจ้
เออรถโยกรถโยก
เอาโดนเอ้ย <laughs> รถผีสิงโยกได้
เป็นมีอะไรไหมในรถปะเนี่ยพี่
มันมีตำนานอยู่ข้างใน
เยอะตัวแล้วในรถวะ
เบนมันเล่นของแน่รถโยกไปโยกมา
เออ
เอาไปตีบ่อยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> รถมันเลยเด็ก
<laughs> โชคคนดีเมื่อกี้
โชคดีโชคดี
มาลองรับทุกสถานการณ์
นี่ต้องเจอประแจเทพ ประแจบวก8
ต้องให้แมวมาพี่
ไอ้เก่งถอยมาไหม
ตาจะไทยนิดเดียว
มันต้องเจอมันต้องเจอกระบองยาพี่
จัดไหม
ขวานจะพังละ
แจใกล้พังแล้วแจใกล้พังแล้ว
ขนาดประแจบวก8แล้วเนี่ย
เดี๋ยว ไฟฉายบวก10
คนมีรถพี่เป็นแจไม่บวกแปด
เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วประแจกูเนี่ยเริ่มไป
โอ้ย
เอ้า
ผิดที่ผิดที่โทษโทษ
สภาพรถนี่เละแล้วอ่ะพี่
หม้อน้ำเริ่มเดือดละ
หม้อน้ำเนี่ยเริ่มเดือดเฮ้ยเอาอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยหม้อน้ำเดือดว่ะหม้อน้ำเดือดว่ะ
ร้อนแรง
หม้อน้ำเดือดเลย
แค่
หม้อน้ำ
เอามาม่ามาต้มแป๊บ
ไม่เป็นจะใส่เนี่ย
โอ้ยเฮ้ยต้มต้ม
มา
ต้ม
ม่าโอ้
<laughs>
ยสุดยอดเลยพี่แม่งเป็น
มาม่าเลยพี่
ไป
กระเป๋า
จังหวะนี้
กระเป๋า
เฮ้ยโกไรเดอร์
มาม่าเลยพี่คนไรเดอร์แล้ว
ก็เลยเด้อ
คนไรเดอร์
ไอโอไอโอไอโอ
โอ้
โอ้ย
มาม่าไปละมาม่าไปละ
ไงล่ะตายหมด
มาม่าอร่อย
มาม่าใหญ่
มาว่าเลย
ย่อยเยอะไอ้ย่อย
อุ้ย มารอบนี้เดี๋ยวมาลองรถใหญ่ขึ้นมาหน่อยฮะ Insurgent คนละไม้คนละมือ ไอ้โจมันอู้เว้ย ทีนี้รัวยิกเลยฮะ พังไหมวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เข้าไหม
เข้าอ่ะพี่เข้า
เฮ้ย เข้า
เข้า
เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยมีปิ้งไก่เว้ยเฮ้ย
เข้าแล้วเนี่ยพี่
เฮ้ยพี่
ไอ้ปิ้ง
โอ้โห กำลังจะบอกแล้วคนในรถเขา
หมดแล้วแบบ
ทำไมมันไวจังวะรอบนี้ มารอบนี้เจอรถถังหน่อยฮะ ทดสอบความถึก ไอ้คันเมื่อกี้นี่ไปไวมาก Insurgent เดี๋ยวมาเจอพี่เบิ้มของเราหน่อย เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ไกลเลยพี่
รถไฟ
ไกลแล้ว
รถไฟหน้ามันถึงแล้ว
ใกล้แล้วประแจกูเนี่ยใกล้แล้ว
ไฟหน้ามันแตกแล้วพี่
ไหนวะ
มันใกล้แตกแล้วพี่
เออ เล่นมันเล่นมัน ไม่เกินความสามารถเรา
ใกล้แตกแล้ว ใช้นิ้ว
ให้มันรถดับเพลิงไม่ขับมาดู มันทำอะไรกัน
AI มั้ง
ใกล้แล้วพี่มันใกล้แล้วพี่มันใกล้แล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะความเร็ว
เฮ้ยใครปิ้งไก่หลังรถวะเฮ้ย
เฮ้ยทอดไข่ได้เฮ้ยทอด
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ควันงี้ก็โบกเลย
ไก่ย่างไก่ย่างมาละ 7 บาทครับพี่ข้าวเหนียวห่อละ5
เอามองแล้วว่ะมองแล้วว่ะ
บาทครับพี่
ไก่ย่างข้าวเหนียว
ถ้าลงไปข้างล่างนี้ตายแน่นอนโอ้โหเดี๋ยวมันฟาดกัน
ซัดยาวซัดยาว
เข้ากลุ่มนี่เล่นอะไรกันทำทีมเลย
ล้อหลบนอน
โอ้มันไม่สะเทือนเลยเว้ย
โอ้ยพี่ควันดำแล้วพี่พศเดือนนะ
ถ้าเป็น Insurgent เมื่อกี้นี่พังไปแล้วนะเนี่ย
เออถ้าไม่เกียร์พังแล้ว
รถถังนี่มันถึกเหมือนกันเว้ย
เฮ้ยเอาว่ะถึงจริงว่ะแต่
เอาวะ
สู้คุรุมาได้เปล่า
เจอกันหน่อยวะถึกพอๆกับคุรุมะป่ะวะ
ไม่เป็นทำไมที่เกมไม่เหมือนยินเสียง แม่งเสียงติ๊ดๆในกัน
ผมหนวกเปล่าพี่เก่ง
ข้างบนมันอู้เว้ยข้างบนมันอู้เว้ย
ไม่หนวกไม่หนวก
เก่งมันต้องตีรัวๆไว้เก่ง
เอ้ยข้างบนอู้อ่ะ
คือถ้าตีเลยมันจะไม่พัง
ผมนี่ ประแจบวก9เลยฮะ100กระบวนท่าน
ใจเบิกกาว
100ท่าใน5นาที
ตอนสั้นใน5 นาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเห็นอันนี้คุณ
โอ้ยคุ้นๆว่ะภูมิ
ว่าไหม
คุ้นเลยแหละ
เอาเว้ย
เฮ้ยไม่เลย
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็ว
ไปเริ่มไป
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว
หลับไปแล้ว ใกล้ได้กินแล้วใกล้ได้กินแล้ว
เดี๋ยวขอเทสรถถังก่อน ไม่พังสักที
โอ้ย
จะพังไหมฮะ <laughs> จะพังไหม
พังเลย
เอาละ
ตีตั้งนานไม่ยอมพัง
จ้ะ ขับนิดเดียวพังเลย
ขับนิดเดียวพังเลย เอาละฮะวันนี้สนุกสนานกันพอสมควรนะครับหลังจากทำการทดสอบนะครับความแรงของอาวุธระยะประชิดนะฮะ เท่าที่ทดลองนี่รู้สึกว่ามันสามารถทำลายรถคันหนึ่งได้แบบสบายๆนะฮะถ้าจำนวนคนเยอะนะครับแล้วก็ตีกันรัวๆหน่อยนะครับ แต่เมื่อกี้รู้สึกว่ารถถังจะบั๊กเนาะ เมื่อกี้นี่ตีกันแบบว่ามือหงิกแล้วแต่มันไม่พังสักทีนะครับ เลยจัดการพังเองเลยนะครับแต่ว่าคุรุมะกับอินเซเจนนี่พังแบบสบายๆนะครับ ถ้าเกณฑ์คนมาเยอะกว่านี้น่าจะไวกว่านี้อีกเท่าตัวนะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับถ้าใครมีคนเยอะๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ผมและ The Gang TGTH ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
รอดอยู่คนเดียว
ไม่รอด
จะไปไหนพี่
เดี๋ยว โอ้ยชนต้นไม้
เฮ้ยพี่พลชนต้นไม้แล้วไปไปไป
ไอ้เดี๋ยว
ไม่ปอบไม่ปอบ
ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งฆ่ากัน ใจเย็นไอ้ภูมิอุ้ย ไอ้ภูมินี่พี่นะเว้ย พี่ด้วย
นั่นไง พี่เป็นไง